สวัสดีครับ พี่น้องครับ วัลลภ เสียงสนั่นครับ เจ้าเก่าคนเดิมครับพี่น้อง อันเพิ่มเติมคือความม่วนความซื่นครับ มื้อนี้มาไฮ่มานาครับพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งข้าวอยู่นา บรรยากาศพี่น้อง ลมว่อยๆ ครับ ข้าวกำลังงาม ข้าวกำลังเขียว แหล่อยู่ปื้อๆ อยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ผู้ซอยติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ซอยคอมเมนต์ครับ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคลิปที่เคยเอาลงมาตลอดเนาะนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่น้อง ช่องยูทูบนะครับ วัลลภ เสียงสนั่นครับ หมอลำวัลลภ เสียงสนั่น แล้วก็อยู่ในเพจนะครับ หมอลำวัลลภ เสียงสนั่นครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ซอยติดตามเนาะนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ สิเป็นคลิปลำแสดงสดอยู่หน้าเวที แล้วก็สิเป็นคลิปบรรยากาศอยู่ในห้องแน่พี่น้อง อยู่ <coughs> บรรยากาศตามท่งนาครับพี่น้อง มาฝากมาต้อนพี่น้องซอยแหน่เด้อครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง หนึ่งคลิปหนึ่งกลอนลำครับ เอามาฝากพี่น้อง ขึ้นมาจากงานนา เซามีแฮงจะข้าวก่อนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้อง หนึ่งกลอนลำครับ ทั้งเสียงลมเสียงลำพี่น้อง ลาวดีนางเอ๋ย คิดว่าเลวตาย ตายจากไปสาง อย่าได้มัวเมาฮัก ให้แม่สิงสั่งน้อง ถือว่าบุญกรรมอ้าย ชายคอย มันคอยมิ่น ได้เพียงได้ดอมกิน ถือว่าบุญส่งอยู่ สู่อ้ายกายบ่ถึง ชาติหน้ามีจั่งค่อยพ้อ ให้ลืมก็ถามถึง ชาตินี้สองเฮาฮัก ดังพรมแดนกัน ให้ลืมมันแต่วันนี้ ลาวดีสิมีข้าง คำเมียปอยเมียด่า ก็ยังง่ายแก้ได้ เป็นนางไปผู้อื่นสาง เลวัดคนข้าน้อย ให้นางปล่อยอย่ามาถาม ได้ผู้ดีมีทอง จั่งค่อยมองมาเยย อย่ามัวเลยให้มันซา เสียเวลาเว้าผู้อื่น เลวตาอ้ายขมขื่น อ้ายก็ยอมรับได้ ว่าคนใช้บ่ว่าหยัง แม่นสิเจ็บส่ำฟ้า ลงมาผ่าก็ตามมัน ถึงสิเป็นความฝัน ผ่านมาเวลายืน เลือกทางเดินให้มันคุ้ม มารดาคุ้มเจ้าอย่าลืม เลวตาเอ๋ย นอนบ่หลับเป็นตื่น ออกมายืนพวงบาง ก็นั่นนา ส่องแต่นาง นี่ ขอบคุณครับพี่น้อง หนึ่งกลอนลำครับ ฝากตอนพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งแนวพุ้นน่ะ อยู่นำไฮ่อยู่นำนา สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งครับ อีสานบ้านเฮา หนึ่งกลอนลำฝากตอนพี่น้องแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ใส่คอมเมนต์ครับพี่ ครับนี่ ข้าวกำลังสิงามพี่น้อง มาไฮ่มานาก็เลยเอากลอนลำมาฝากพี่น้องครับ ช่องยูทูบนะครับพี่น้อง หมอลำวัลลภเสียงสนั่นนะครับ แล้วก็ช่องอยู่ในเพจนะครับ หมอลำวัลลภเสียงสนั่นนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยคอมเมนต์ให้เด้อครับ ฝากพร้อมเจ้าภาพนะครับ ต้องการหมอร้องหมอลำครับ เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับ ก็สิเป็นลำกลอนประยุกต์ครับ ชุดน้อยชุดใหญ่เอิ้นใส่เอิ้นหา ราคาเป็นกันเองเด้อนะครับ โทรศัพท์ 061 ครับพี่น้อง 061 414 6779 นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ แดดครับพี่น้อง แดด แดด แดด